คนญี่ปุ่นนะมาพักที่นี่เพื่อที่จะกินปลาเนี้ยเนื้อโคกาเนะก็คือทองนั่นแหละถ้าภาษาอังกฤษก็น่าจะ ผมท่านชื่อเอง Golden Aji สีทองเพราะว่าเนื้อสวยอะจนถึงเนี่ยเนื้อเป็นสีทองแล้วทำไมอันเนี้ยมันสำคัญขนาดนั้นอะคือรสชาติมันดีมากเพราะว่าอาจิเนี่ยปกติตกง่ายมากเลยที่ไหนก็มีเมืองไทยก็มีใช่ไหมซาบิกิญี่ปุ่นอะทุกที่ได้เลยแต่ว่าอาจิอันนั้นอะก็อร่อยแต่ว่าอันนี้มันอร่อยกว่าเพราะว่า ใส่ใจดูแลเขาเลี้ยงปลาอาจิ อย่างเดียวตั้งแต่เล็กถึงโตขนาดนี้ แล้วก็ให้อาหารพิเศษโอเมก้า3สูงแล้วก็ให้อาหารสดแบบในปลาสาเดงอะไรเงี้ยเขา มีอาหารแบบทำเป็นกล้องอะทุกอย่างพันขึ้นมาให้เขากินจนกว่าโตเนี่ยใช้เวลาใช้พลังเยอะมากเลยนะของอันนี้อาจิหายากนะ
โห
เนี่ย เนื้อสวยอะ เนื้อสวยอะครับ いただきますโอ้ไม่ขาวเลย สุดๆเลยครับ
อืม
เนื้อดีมาก
อุ๊ยอร่อยมาก
อันนี้เข้ากับเครื่องดื่มอันนั้นนะเรียกว่าไงนะ น้ำกับข้าวอ่ะ
เนี่ยเหรอคะ
โอ้มีด้วยเหรอ
โหตัวสั้น สุดยอดเลยพี่
ไปได้ทุกอย่าง
เฮ้ย
มายังครับ
เฮ้ย
มายังพี่
มายัง
มาแล้ว
มาแล้วโอ้โห